ตอนนี้แบบโอ้โหเสียงดังมากเลยค่ะ มืดมากเลยตอนนี้ โซดาเหมือนโกสลันเลยเหรอลูก สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ มืดมากเลยตอนนี้ นี่ค่ะ เพราะเมื่อวานนี้แบบว่า ร้อนจัดค่ะ ร้อนมาก ร้อนมากร้อนเกิน ร้อนจนถนนละลายค่ะ ที่ป้าเพชชี่ถ่ายให้ดู แต่นี่มันแบบ มันร้อนจริงๆค่ะเมื่อวานนี่ร้อนจนแบบ อุ้ยขนลุกอะ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกฝนจะมาแล้วฝนมาก็มาแบบเวอร์นะคะ ลมก็มาเวอร์นะคะ ร้อนก็ร้อนเวอร์ค่ะ ทุกอย่างมีแต่เวอร์เวอร์ค่ะ ตอนนี้ ร้อนเวอร์ ลมเวอร์ ไอ้ตรงนั้นน่ะไฟ You look สิ Kid fire
Yeah, everywhere.
Where?
In the back too, and a lot of
In the back too เห รอ
still have a lot of fire. Yeah.
ฮะ
Still have a lot of fire.
อ้าว เฮ้ย มันใกล้บ้านเราเนี่ย
Yeah.
ต้องให้เข้ามาดับนั่นน่ะ ค่ะ ที่เขาเผาเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้แบบโอ้โห เสียงดังมากเลยค่ะ ตอนนี้พอลมมาค่ะ ไฟมันก็ ปะทุขึ้นมาอีกค่ะ โอ้โห ฟ้าแลบ ปะทุขึ้นมาอีกแล้วค่ะ โอ้โห ฟ้าพิโรธหรือเปล่านะ เสียงฟ้าดังมากเลยค่ะ โอ้ยฟ้าแลบน่ากลัวมากเลยค่ะ เหมือนฟ้าพิโรธเลยอ่ะ น่ากลัว ร้อนก็ร้อนเวอร์ค่ะ โอ้โหแล้วแบบ เมื่อกี้อะบุ้มแบบ
Super nice, no?
คิดบอกว่าดีว่าจะ โอ้โหอันนี้เช้าแบบ อุ้ยขนลุกค่ะ คือเมื่อกี้ฟ้าร้องดังมากค่ะ เหมือนถล่มเลยเหรอบึ้มอย่างนี้เลยค่ะ โซดาตอนนี้อยู่กับที่ไม่ได้เลยค่ะ โซดาแบบ นู่นไปอยู่ใกล้พ่อบ้างอะไรบ้างคือนั่งลนเลยค่ะ คิดบอกว่าขอให้ฝนตกเป็นอาทิตย์เลยนะคะ
All week. Weather forecast said all week.
เมื่อ กี้กำลังจะจับไม่ได้กับฟ้าแลบปุ๊บเหมือนป้าเพชชี่ก็เลยตกใจค่ะ
I love it.
คิดบอกว่าชอบขอให้ตกเป็นอาทิตย์แล้วมันร้อนจริงค่ะเมื่อวานนี้ ใจจะโอ้โหมีแต่ใจจะขาดจนถนนเปิดนะคะ เหลือเชื่อมากเลยเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
Temperature go down, the air is clean because it's raining a lot. Super nice.
คิดบอกให้ดีแล้วแหละให้ฝนมาทำความสะอาดไอ้ ไอ้ที่คนควันเนี่ยค่ะโอ้โหดูฟ้าแลบค่ะ ที่นี่นะคะ แลบก็แลบน่ากลัวนะคะ ลมก็ลมมาแล้วฟ้าร้องที่นี่จะน่ากลัวมากเลย ดูสดาค่ะ นางกลัว นางอยู่ไม่เป็นที่เลยค่ะ กระโดดตรงนู้นกระโดดตรงนี้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ที่นางคิดว่านางเซฟนะคะ นางปลอดภัย นาจอยค่ะ ก็มาชิลๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกเช้าค่ะ จะชอบมาฉี่ตรงหน้าบ้านเรามาฉี่โชว์โซดาค่ะ ผมวิ่งไปนู่นละ โอ้โหดูฟ้า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนมาแล้วค่ะ โอ้ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะทีเนี้ย ฝนมันลงตรงนี้ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ โอ้ยเย็นดีมากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีฟ้าร้องอยู่นะคะ ยังลงมาปล่อยๆอยู่ค่ะ แต่เมื่อกี้ที่เป็นไฟที่อะไรเนี่ยดับไปหมดแล้วนะคะ พอโดนฝนนะคะ มีถนนของเรานะคะ จากหน้าบ้านป้าเพชซี่ตอนนี้เขาก็ทำ คู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางคู่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ทำไปถึงอีตรงนาแปลงที่2ของป้าเพชซี่นะคะ ป้ามี2แปลงเนาะ1แปลงแล้วก็แปลงที่2อันนั้นข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ส่วน นะคะ ถึงทำถึงตรงนั้นค่ะ ครึ่งเดียวค่ะ อีกถ้าเกิดมาทำอีกที2วันน่าจะเสร็จนะคะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าฝนมันตก เพราะเวลาฝนตกเขาจะเทปูนไม่ได้นะคะ เนี่ยก็เหลืออยู่ตรงช่วง เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยตรงนาแปลงที่2นะคะ ไปเชื่อมกับถนนดำข้างหน้านะคะ ตรงบ้านเจดูนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาไหมนะคะ เพราะว่า ฝน มีฝนแบบนี้เขาจะเทปูนไม่ได้นะคะ มันจะผสมกับน้ำแล้วมันจะทำให้ความ ยึดตัวของปูนไม่โอเคนะคะ ก็นี่นะคะบรรยากาศหลังฝนตกก็จะประมาณนี้ แต่ป้าเพชรซี่คิดว่า น่าจะมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลุงคิดภาวนาให้มาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าอากาศจะได้ดีนะคะ มันก็อึมครึมมาอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ควันทั้งหมอกนะ หมอกไม่มีค่ะ ส่วนใหญ่จะควันจะเยอะนะคะ อย่ามองเมื่อกี้อะตอนถ่ายแรกๆเนาะ เดินอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนั้นก็เป็นอุปกรณ์ของช่างนะคะ เขาก็มาขอใช้น้ำเรา พอดีเรามีสายน้ำมีตรงต้นมะพร้าวของเรานะคะ เผื่อเขาล้างผสมล้างไม้ล้างมือของช่างเขานะคะ ช่างทำถนนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะคะ น่าจะทั้งวันค่ะ ดูแววแล้วนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ เพราะว่าอากาศแบบไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ตกมาเหอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันแบบอึมครึมมานานมากแล้วนะคะ งี้ดีค่ะ โซดากลัวมากเลยนะคะ ลุงคริสก็เลย พอดีลุงคริสเพิ่งพาไปเดินมาค่ะ วันนี้ลุงคริสก็กำลังจะทำความสะอาดให้โซดาเข้าบ้านนางอยู่ไม่ได้ค่ะนางกลัว เมื่อก่อนไม่กลัวนะคะ เสียงฟ้าร้อง แต่ตอนนี้โซดากลัวมากเลยค่ะ วันนี้ลุงคริสหาผ้าอยู่ค่ะ เพราะว่า นะคะ เห็นไหมหางเหิงนางเปียกค่ะ แต่ก่อนนางก็ไม่กลัว แต่ทีเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นที่เชียงใหม่ไม่รู้ค่ะ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งบึ้มจนแบบบ้านสะเทือน นางก็เลยกลายเป็นกลัวถึงทุกวันนี้เลยค่ะ รอพ่อหาผ้าค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ นางนี่ค่ะ จะขอบคุณพ่อก็จะไปดมตูดขอบคุณนะคะ เห็นคิดจะทำความสะอาดค่ะ เพราะนางเปียกค่ะ และนางก็พอเปียกเสร็จก็นั่งตามพื้นตามอะไรค่ะ ดินค่ะ เดี๋ยวแบบ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ คนทำความสะอาดเขาก็เห็นเกรงใจเขาอะค่ะ เห็นใจเขาด้วยค่ะ เราก็เลย นี่ <laughs> โซดาบอกพ่อเช็ดตัวให้หนู โอเคโซดา อ๋อยังไม่เสร็จเหรอลูกนางฟังนะคะ ไม่อนุญาตนางไม่ขึ้นนะคะ อ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ not finished อ๋อให้นางนั่งตรงผ้าก่อน อ๋อ อุ้ยเช็ดเท้าด้วย ใส่คิดเช็ดเท้าด้วยค่ะ <laughs> โซดาเหมือนโกซันลันเลยเหรอลูก โอเคลูกเข้าบ้านได้
Nice.
อ้าวยังเหลือเท้าอีกเหรอ โอ้ย เป็นเหม็นเนาะโซดาว่าคือโดนแต่สู ให้เส้นเขาไปเถาะสัญญาณ <laughs> โซดา หนูเกลือให้หนูไปเหอะ จะทำอะไรความสะอาดอะไรนักหนาใช่ไหมตุ๋ย อ่ะ เอาเทาให้เฮอ walk in ด้วย เอาเทาอ่ะเดีย cover ให้วางบน step นะคะ จะต้องให้นาง นี่ค่ะ step ไป <laughs> ลูกคิดบอกเบอร์มากเลย โอเคโซดาเชิญ
Hollywood red carpet, okay?
เออครับ yes come ลูกโซดา come ทำไมห่วงพ่อเหรอลูกนางไม่เข้ามานะ ไม่ she wait you if you ไม่ come she not come อ่ะ come ลูก โอเคมา เข้ามา ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อตัวใหญ่ละ โอเค good โอเค thank you นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ